สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ช่อง Goods Mystore15 นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนต่างชาติ การทำงานต่างประเทศ และการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ทั้งคำเตือนแล้วก็คำแนะนำในหลายๆแง่มุมหลายๆประเด็นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พิมพ์จะมาเล่าสู่กันฟังในบางประเด็นที่สาวๆต้องรู้ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องคิดนะคะ ก่อนที่คุณคิดจะมีแฟนฝรั่งนะคะ คุณเคยคิดไหมคะว่าเวลาที่เราคิดจะมีแฟนฝรั่งนะเราคิดมันคิดง่ายเนาะ <laughs> แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่แบบว่าชีวิตมันจะต้องเดินต่อไปในอีก step ก็หมายถึงว่าในกรณีที่หลายๆคนนะคะก็คือคิดเล่นๆว่าโอ้อยากมีแฟนฝรั่งอยากมีแฟนฝรั่งแต่ตัวเองนะเคยถามตัวเองไหมว่าตัวเองพร้อมไหมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปทั้งชีวิตอย่างกรณีของพิมพ์นะคะ พิมพ์ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยนะคะว่าวันหนึ่งพิมพ์จะแต่งงานกับต่างชาติ เพราะว่าพิมพ์นั้นทำงานเมื่อก่อนทำงานที่สนามบินเจอฝรั่งเยอะมาก แล้วก็แบบว่าเหมือนก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบว่าพอเรียนจบมาได้ทำงานบริษัทแล้วทีนี้ก็ได้เจอกับฝรั่งเยอะแยะ แต่ก็คือไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานกับฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วก็คบหากับแฟนคนไทย พอวันหนึ่งที่เลิกรากับแฟนคนไทย พิมพ์ก็ไม่เคยคิดที่จะมีแฟนคนไทยอีกเลย และตอนนั้นก็คือ เป็นเหตุให้เรานั้นคิดอยากมีแฟนฝรั่ง แต่ตัวเองนั้นไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะต้องได้มาอยู่ต่างประเทศ เพราะตัวพิมพ์นั้น มีงานประจำที่เป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็ไม่สามารถที่เราจะทำได้ทั้งตลอดชีวิต แต่วันหนึ่งที่แบบว่า เราคิดจะมีแฟนฝรั่งแล้วทีนี้ก็ มีแฟนฝรั่งแล้วชีวิตมันก็พลิกผันไปอย่างอัศจรรย์นะคะ ก็คืออันนี้พิมพ์อยากจะให้สาวๆนั้นตอบโจทย์ตัวเองให้ได้นะคะว่าคุณพร้อมสำหรับการพลิกผันชีวิตของคุณไหม เพราะว่าในหลายๆคนฝรั่งหลายๆคนนะคะ หลายๆคนเขาไม่พร้อมที่จะไปอยู่ไทย เพราะอะไรด้วยสภาพอากาศสภาพแวดล้อม พิมพ์มีเพื่อนๆนะคะ ที่แบบว่าแต่งงานกับคนฟิลิปปินส์แต่ทีนี้ก็พากันขายบ้านขายช่องย้ายไปอยู่ฟิลิปปินส์ผู้ชายอยู่ไม่ได้เลยนะคะ อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งผู้ชายก็กลับอะไรเงี้ย คือเขาอยู่ไม่ได้ด้วยสภาพอากาศสภาพแวดล้อมสภาพสังคมเขาไม่ชินอย่างนั้น สิ่งที่สาวไทยทำได้หรือว่าสาวๆที่เราอยู่เอเชียนะคะก็ทำได้ก็คือต้องย้ายมาอยู่ต่างประเทศกับแฟนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาทำงานแล้วเขามีเงินเกษียณหรือว่ารายได้อะไรต่างๆ คือในกรณีที่เขาเกษียณเขาก็สามารถที่จะไปอยู่ไทยได้ แต่เนื่องจากประเทศเรานั้นคือไม่มีระบบเกษียณไม่มีเงินเกษียณไม่มีเงินอะไรสำหรับชาวต่างชาติอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อด้อยในหลายจุด ดังนั้นสาวๆนะคะ หากคุณคิดที่จะหาแฟนต่างชาติถามตัวเองตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ว่าคุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตไหม วันนี้หัวข้อที่พิมพ์จะมาพูดถึงก็คือชีวิตสาวไทยพลิกผันเมื่อคิดจะมีแฟนฝรั่ง พิมพ์บอกเลยนะคะ ตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณพร้อมหรือยัง ในหลายๆคนหลายๆคู่มีปัญหากันได้เลิกลากัน เพราะว่าสาวไทยก็อ้างว่าไม่สามารถที่จะไปอยู่กับต่างชาติกับแฟนได้ ผู้ชายก็ไม่สามารถที่จะย้ายมาได้ คือ เมื่อความสัมพันธ์มันสวนทางกัน ความรักมันจบลงนะคะ แต่สิ่งที่ พิมพ์อยากจะบอกสาวๆนะคะก็คือหากคุณวันใดที่คุณคิดที่จะมีแฟนฝรั่งนั้นคือชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้วครึ่งหนึ่งของชีวิตนะคะ วันใดที่คุณได้แต่งงานกับฝรั่งชีวิตคุณเปลี่ยนทั้งชีวิตนะคะ แต่แต่งนี้ในกรณีที่จะย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ หัวข้อที่แรกเลยนะคะก็คือที่พลาดไม่ได้ก็คือในการละทิ้งถิ่นฐาน ในหลายคนนั้นก็คืออย่างกรณีของพิมพ์นั้นก็ถือว่าละทิ้งถิ่นฐานนะคะ <laughs> คือเป็นย้ายตัวเองมาอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศ แต่พิมพ์โชคดีที่มีพิมพ์เป็นลูกคนเล็กในบรรดาพี่น้อง4คนและพี่น้อง3คน และพิมพ์เป็นลูกคนเล็กแล้วก็มีพี่แล้วก็มีพี่สาวพี่ชายนะคะ ดูแลพ่อแม่ก็เลยไม่ห่วงเรื่องนี้ แต่ถามว่าตอนที่ละทิ้งถิ่นฐานนี่คือเราคิดหนักไหมคิดหนักคิดจนปวดหัวนะคะ ก็คือว่าเราจะเลือกทางไหน เพราะว่าอย่างที่ว่านะคะก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตของคนเรานั้นก็คือ เราอาจจะไม่ได้เจอคนดีที่แบบรักเราแบบรักเรามากๆ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลเรานั้น มันไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตง่ายๆ คือวันหนึ่งที่พิมพ์ตัดสินใจนั้นคือวันที่เขียนใบลาออกนะคะร้องไห้ปวดหัวเป็นไมเกรนไป 2-3 วันอะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าวันหนึ่งชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไป สิ่งที่สาวๆที่จะต้องทำนะคะก็คือต้องละทิ้งถิ่นฐาน วางครอบครัวหรือว่าอะไรไว้ที่ข้างหลังนะคะ แล้วก็มาใช้ชีวิตต่างประเทศแล้วก็ไปเยี่ยมท่านได้บ้างอะไรเงี้ยพิมพ์ก็คือ2ปีไปทีอะไรเงี้ยคือสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องละทิ้งถิ่นฐานนะคะสาวๆหากที่จะแต่งงานกับฝรั่งนะคะหากเขาอยู่ต่างประเทศนะ ข้อต่อมานะคะในเรื่องของภาษาสิ่งที่พลิกผันกับชีวิตเรามากๆจากเดิมที่อยู่ไทยนะคะ พูดลาวพูดอีสาน <laughs> พูดไทยอะไรอย่างเงี้ยอย่างกรณีของพิมพ์นะคะพูดแต่อีสานกับแม่แล้วทีก็แบบว่าเหมือนพิมพ์มาอยู่ต่างประเทศก็คือทุกๆวันเวลาที่พิมพ์ออกไปเจอเพื่อนไปเจอฝูงไปทำงานอะไรนี่คือ หูนี่ได้ยินแต่ภาษาอังกฤษตลอดเวลาคือเหมือนมันเหนื่อยนะคะ สมองมันล้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนร่างกายเราก็ปรับตัวเพราะว่าพิมพ์ไม่มีชุมชนคนไทย คือพิมพ์ไม่ค่อยจะคบคนไทยสักเท่าไหร่หมายถึงว่าในแง่มุมของการไปเฮฮาปาร์ตี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักก็นานทีปีหนเจอกัน แต่สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือชีวิตเราต้องใช้ดิวกับภาษาตลอดเราต้องเป็นที่ต้องเรียนเราเป็นต้องฝึกใครภาษาอ่อนใครภาษาอ่อนแออะไรต่างๆ เราต้องเรียนต้องพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่ามาอยู่ต่างประเทศนั้น ภาษาเราดีเราถึงจะทำงานหรือว่าไปใช้ชีวิตในอีกระดับหนึ่งที่แบบ happy ได้แต่หากภาษาเราไม่พัฒนามันก็แย่นะคะ ก็คืออยู่ต่างประเทศลำบากเหมือนกัน อันต่อมานะคะในเรื่องการศึกษาพิมพ์อยากให้สาวๆหลายๆคนตระหนักนะคะว่าในบางประเทศนะคะอย่างในอเมริกาคือ ยกตัวอย่างเคสของพิมพ์นะคะก็คือเรียนมีปริญญาตรีปริญญาโทพิมพ์บอกเลยว่าวันหนึ่งที่พิมพ์ย้ายมาคือประสบการณ์ของพิมพ์ที่ทำงานคือเนื่องจากภาษาพิมพ์ไม่ได้ดีถึง 100% แล้วทีนี้ก็ ทำไงได้ล่ะปริญญาที่ถือมาจากไทยได้แขวนไว้ข้างฝานะคะพิมพ์ต้องได้กลับเข้าไปเรียนอีกครั้งเข้าไปเพื่อที่ทำไมถามว่าทำไมต้องเรียนเพราะว่ามันเพื่อที่เราจะได้พัฒนาตัวเองเพื่อที่เราจะได้ทำงานในสาขาอื่นๆที่เท่าเทียมกันกับงานที่ไทยเพราะสิ่งหนึ่งที่พิมพ์ตระหนักแล้วก็ถามแฟนก่อนที่จะแต่งงานกันนะคะก่อนที่พิมพ์จะย้ายมาก็คือ หางานที่ทัดเทียมกับงานที่แบบที่ไทยไม่ได้อะไรเงี้ยพิมพ์ก็จะคิดหนักในเรื่องการย้ายมาดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นทำงานใกล้เคียงกับสายที่เราทำที่ไทยก็คือการกลับเข้าเรียนอีกครั้งก็คืออยากจะรู้อยากจะบอกนะคะสาวๆว่าในเรื่องการศึกษาหากภาษาคุณไม่ดีประสบการณ์คุณไม่มีหรือว่ามีประสบการณ์แต่ภาษาไม่ดีการที่คุณจะเอาวุฒิของคุณที่ไทยมาใช้ต่างประเทศมันเป็นเรื่องยากมากๆนะคะอันนี้ก็ฝากสาวๆไว้นะคะว่ามันการกลับเข้ามาเรียนอีกครั้งก็คือมันเป็นการทางโอกาสและทางเลือกกับตัวเองในการทำงานนะคะ อันต่อมานะคะในเรื่องงานนะคะในเรื่องงานหากสาวๆคนไหนคิดว่าแบบว่าเราจะมาหางานแบบที่แบบเท่าเทียมกับที่ไทยนี่พิมบอกว่ายากมากๆภาษาคุณต้องดีในระดับหนึ่งระดับมากๆเลยด้วยนะคะหากจะไปหางานตั้งโต๊ะหรือว่านั่งโต๊ะอะไรต่างๆนะคะคือภาษาต้องดีดังนั้น หากวันหนึ่งที่คุณย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วคุณยอมรับได้ไหมที่คุณจะต้องไปทำงานที่ต่ำกว่า วุฒิของคุณที่คุณมีอยู่ที่ไทยคุณทำงานดีดีอะไรเงี้ยนั่งโต๊ะไขว่ห้างอะไรเงี้ยมาอยู่ต่างประเทศคุณทำงานใช้แรงงานคุณทำได้ไหมคุณรับได้ไหมถามตัวเองก่อนนะคะหากคุณรับไม่ได้นะคะคุณเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะคะ อันต่อมานะคะในสภาพแวดล้อมต่างประเทศนะคะก็คือบางเมืองบางรัฐก็หนาวหนาวมีหิมะอะไรตลอดปีตลอดชาติอะไรเงี้ยก็คือ คุณจะสภาพร่างกายคุณยอมรับได้ไหมตัวคุณยอมรับได้ไหมคุณชอบไหมอะไรต่างๆนะคะอย่างกรณีของพิมพ์ก็คือมันไม่มีหิมะจะอากาศเหมือนไทยพิมพ์ก็จะชิลๆหน่อยแต่ว่าลมเยอะอะไรเงี้ยก็คือในเรื่องของความอบอุ่นของร่างกายหรือว่าอะไรต่างๆคนที่เป็นขี้โรคอะไรอยู่แล้วจะเป็นขี้โรคมากกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้คุณต้องดูตัวเองให้พร้อมนะคะว่าเมืองว่ารัฐที่คุณจะมาอยู่ต่างประเทศนั้นคุณจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าค่าพยาบาลก็ไม่ถูกนะคะที่นี่นะคะค่าพยาบาลแพงเหมือนกัน อันต่อมานะคะสังคมวัฒนธรรม จากเดิมที่เราอยู่ไทยนะคะก็คือ หากเราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็คือพี่ป้าน้าอาคือแวะเวียนมา say hi say hello กันปกติอะไรเงี้ยแต่ที่นี่นะคะเขาใช้ชีวิตแบบ ตัวใครตัวมันขนาดพิมพ์นะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงก็คือไม่เคยไปมาหาสู่กันแค่ครั้งสองครั้งเองอะไรเงี้ยก็คือเราจะอยู่ได้ไหมเราจะชอบวัฒนธรรมกับวิถีชีวิตแบบนี้ได้ไหมวันหนึ่งที่คุณมีลูกไม่มีพ่อแม่พี่น้องมาอุ้มชูเลี้ยงดูช่วยอะไรเงี้ยคุณจะยอมรับได้ไหมคุณจะเลี้ยงไหวไหมอะไรต่างๆเพราะคนที่นี่เขาเลี้ยงลูกด้วยตัวของเขาเองนะคะก็คือว่าจ้าง day care หากมีตังอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็คือฝากสาวๆให้คิดนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งพลิกผันในชีวิตของคุณหากคุณคิดว่าคุณยอมรับไม่ได้คุณเปลี่ยนใจตัวนี้อย่างทันนะคะ วันนี้ก็พบปะพูดคุยกันคร่าวๆประมาณนี้นะคะหากสาวๆมีคำถามก็ส่งหาพิมพ์ได้ที่หาแฟนต่างชาติด้วย Goods Mystore15 นะคะ Instagram ไฟ ไฟยัวฝรั่งหรือว่าหากจะถามพิมพ์ยาวๆนะคะ เข้าอีเมลนะคะ ส่งอีเมลหาพิมพ์นะคะ list คำถามมานะคะ list คำถามมาพิมพ์จะตอบให้นะคะ พิมพ์ก็ พอดีว่าช่วงนี้พิมพ์ติด ได้หลายอย่างค่ะ พิมพ์ก็ไม่ค่อยได้เข้า Facebook เท่าไหร่จะสะดวกก็คือส่งอีเมลมานะคะ ก็ขอแรงกายแรงใจสาวๆช่วยกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าสาวๆยังรอติดตามกันอยู่นะคะ หากสาวๆคนไหนมีคอมเมนต์อะไรต่างๆ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ พิมพ์จะมาตอบให้ทุกคำถามนะคะ ก็ฝากสาวๆนะคะ สติแล้วก็สติในการเล่นเว็บเดทนะคะ มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ